สวัสดีครับ กระผมนาย Faruk Binmatohey จบจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอัตตะรกียะห์อิสลามียะห์ จังหวัดนราธิวาสครับ เหตุผลที่ผมเลือกเข้าคณะศึกษาศาสตร์ หลักสูตรศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษา วิชาเอกการประถมศึกษา เป็นเพราะว่าผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณแม่ครับ ซึ่งท่านเป็นครู ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าอาชีพครูไม่ใช่เพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ แต่เป็นผู้ชี้นำทางให้กับนักเรียน และเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมได้รับฝึกประสบการณ์ในรายวิชาชีพครู ทำให้ผมได้รู้ว่าครูมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ และผมได้เข้าถึงบริบทของความเป็นครู ปัจจุบันเทคโนโลยี AI เข้ามีบทบาทส่วนมากในการเรียนการสอน ผมเชื่อครับว่า AI ไม่สามารถแทนที่จิตวิญญาณของความเป็นครูได้ ที่เข้าอกเข้าใจนักเรียน ตรงกับคำกล่าวของเซอร์เคน โรบินสันที่กล่าวว่า "The role of creative teacher is to help their students find their passion and purpose." ดังนั้นผมจึงเลือกเข้ามหาวิทยาลัยทักษิณ ผมมั่นใจในศักยภาพของมหาวิทยาลัย และผมพร้อมที่จะพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งของทางมหาวิทยาลัยครับ ขอบคุณครับ